อุ้ยกำลังอ่อนในบ่าวนาคอนงามแฮงเบิ่งนี่
อุ้ย ดอกกำลังงามเลยครับ กำลังงามเนาะ
กำลัง จ้ะพอดีแกงจ้ะพี่น้องคอน
หลายเติบอยู่ครับ แกงใดเนาะสกอย
จ้ะ
ดอกยังอ่อนอยู่ครับ แกงแซ่บเพื่อกันได้เนาะสกอย
จ้ะแกงหอมกันจ้ะพี่น้องเห็ดขอนขาวนี่
ดอกงามอยู่เนาะสกอย
จ้ะดอกงามเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นเห็ดขอนขาวครับ เห็ดบดไปเมื่อเช้านี้ก็ได้นับดอกได้เลยเนาะสกอย
จ้ะ
ได้บ่ถึงอ้อครับ
ขอนเพิ่นแห้งแห้งจ้ะพี่น้อง
ขอนแห้งเนาะทั้งเทิงเนาะ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกทั้งครับ กลับมาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับเจ้ากอยคือเก่าครับวันนี้
สวัสดีจ้ากลับมาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาเข้าป่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้พาไปหาเห็ดบดขอนเห็ดขอนขาวจ้าไปลุ้นไปชมกันจ้าสิหมานกันบ่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่สองเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าครับไปในหาเลาะเบิ่งเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนครับ เป็นเห็ดบดขอนแล้วก็เป็นเห็ดขอนขาวครับพี่น้อง ก็ไปลุ้นไปชมกันครับว่าสิได้สิหมานกันบ่ครับเมื่อวานนี้มารอเบิ่งข้าวหนึ่งครับพี่น้องก็ได้ไปอ้อหนึ่งครับเห็ดขอนขาว มื้อนี้ก็สิไปรอเบิ่งเห็ดบดก่อนครับคันบ่หมานเห็ดบดก็จังค่อยสิลงมาหาเห็ดขอนขาวครับมื้อนี้ ก็ไปรวมไปชมกันครับไปครับ พอระบดสกอย
จ้าพี่น้องมาเบิ่งจ้า
โอ้แนมไปเห็นเป็นขาวๆเลยครับ
เป็นขาวๆเลยจ้า
เห็ดขอนขาวบดสกอย
จ้า
เป็นเห็ดขอนขาวครับวังเสาร์นี่ไปนำหาเห็ดบดปลาเทิงเนาะสกอย
จ้า
บ่หมานครับพี่น้องกลับมาหาปลาลางครับมาหาเห็ดขอนขาว พอเป็นขอนแรกครับพี่น้อง ดอกงามอยู่เนาะสกอย
จ้าดอกงามอยู่จ้ะพี่น้อง
เป็นเห็ดขอนขาวครับ เห็ดบดไปเมื่อเช้านี้ก็ได้นับดอกได้เลยเนาะสกอย
จ้า
ได้บ่ถึงอ้อครับ
ขอนเพิ่นแห้งแห้งจ้ะพี่น้อง
ขอนแห้งเนาะทั้งเทิงเนาะ
ปรุงมาก็ บางเทื่อก็เหี่ยวไปเลยเนาะ
ดอกน้อยๆเพิ่นเหี่ยวครับ
แต่ว่าก็บ่ค่อยออกนำจ้ะเพราะขอนเพิ่นแห้งแห้งเกิดเป็นบางขอนแล้วเนาะเห็ดบด
เห็นพี่น้องเพิ่นไปหากันก็หลายคนก็เห็นพายกันตาเป่ามันเนาะ
จ้ะกับผู้ใดผู้บ่แล้วเนาะ
คนใดก็ได้อยู่ครับ เห็ดกำลังสิออกฝนผัดมาเศร้าเนาะสกอย
จ้ะ
เลยกลายเป็นดอกแห้งดอกเหี่ยวไปครับ แต่ว่าเห็ดขอนขาวนี่ขอนใดเคยเกิดก็คือจังเกิดอยู่เนาะ
จ้ะดอกงามอยู่เนาะขอนขาว
สิเหลือแต่ขอนครับ ขอนดกขอนบ่ บางขอนก็บ่ค่อยดกปานใดครับ อันนี้เพิ่นเกิดในต้นกอเนาะสกอย
จ้ะบางขอนกับภูเนาะ
เมื่อวานนี้มาเลาะหาได้คราวเดียวครับพี่น้องสวยแห้งฮ้อนเนาะสกอย
ฮ้อนแห้งจ้ะพี่น้องเมื่อวาน
ไปขุดแมงจีโนนก็ สามสิโง่มากก็จนสวยครับ จนสิเที่ยงสิบ่ายเนาะ มาเลาะเบิ่งได้เหาะหนึ่งครับเมื่อวาน มื้อนี้ก็เลยมาเลาะเบิ่งใหม่ครับ ไปแกงไปสูบได้คือกันเนาะสกอย
จ้ะ
ทางผลอีกยอมหนึ่งครับ พอค้อนที่สองครับ
ขอนนี้ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะ
ค้อนนี่ดอกบ่งามบันไดเนาะ
จ้ะดอกน้อยๆจ้ะพี่น้อง
ค้อนเก่าเก็บปีกายเนาะสกอยค้อนนี่
จ้ะ
ออกบ่หลายคือปีกายครับ
ปีกายนี่หลายเลยเนาะ
ดอกงามซ้ำเนาะ
จ้ะปีกายจนเต็มขอนจ้ะ
คันฝนมาห้อยอีกก็สิไคอยู่เนาะสกอย
จ้ะ
นี่ค้อนหยังต้นพอกได้เนาะ
ต้นเพาะเนาะ
ค้อนพอกค้อน ต้นกอเนาะเพิ่นออกครับ
จ้ะ
ค้อนนี้เป็นเห็ดบดค้อนครับ เกิดอยู่ใต้ค้อนเนาะ
จ้ะ
ค้อนละเล็กละน้อยตื่มกันไปเนาะสกอย
จ้ะ
ห่อนเหนาขนาดเนาะ อยู่ในป่าครับ
นี่ก็เอาแต่เสาเลยเนาะ เราเบิ่งน้ำค้อนที่เคยเก็บปีกายนี่เนาะ
บอกบนาเนาะ
จ้ะ
บอกเป็นจุ่มครับ
เป็นหย่อมเนาะ
อยู่เหงา ยอมหนึ่งอยู่ปลายยอมหนึ่งเนาะ ทั้งปลายเพิ่งก็สี่หาดอกครับ ดอกอ่อนมันครับ
นี่เนาะ
เกิดบ่ค่อยหลายเนาะ
จ้ะ เกิดบ่คักปานใดเนาะ
โอ้ยเห็ดขอนเพิ่นบ่ออกคักปานใดเนาะ ออกเป็นบางขอน ผลไม้ป่าครับพี่น้องมักยางครับ ปีนี้ดกแห้งครับ บ่าวนัดขี่รถมาพอต่ำๆครับพี่น้อง แม่นเบิดครับ พุ่นก็แม่นครับ ปีกายบ่ค่อยดกปานใดครับปีนี้ดกแฮง หากยังอันสุกครับ คันสุกบ่าวนัดสิมาถ่ายเก็บให้เบิ่งครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิทันบ่ครับเพราะว่าอยู่ข้างทางครับ เครือนี่ หากดกแฮงครับ แม่นเบิดครับ หมากเป็นเขียวๆอยู่ครับ แต่ว่าอยู่แถวบ้าน เพิ่นเริ่มสุกแล้วครับอยู่แถวบ้านสุกหลายแล้ว แต่ว่าอยู่ในป่านี่ยังสุกครับ แม่นเบิดครับพี่น้อง เป็นจั่งใดสกอย
งามมันจะพี่น้อง ยังอ่อนๆอยู่เลยขอนนี่
ขอนเคยเก็บเนาะสกอย
จ้ะ
แต่ว่าขอนนี่สิอยู่ แถวเลาะค่ำครับ
อุ๊ยกำลังอ่อนในบ่าวนาดขอนงามงาม
อุ้ย ดอกกำลังงามเลยครับ กำลังงามเนาะ
กำลังพอ จ้ะพอดีแกงจ้ะพี่น้องขอน
หลายเติบอยู่ครับ เก็บกันเลยครับ
กำลังงามเลยจ้ะขอนนี่
แกงได้เนาะสกอย
จ้ะ
ดอกยังอ่อนอยู่ครับ แกงแซ่บเพื่อกันได้เนาะสกอย
จ้ะแกงหอมกันจ้ะพี่น้องเห็ดขอนขาวนี่ แต่เก็บยังหอมในมือเลย
รสชาติก็คือกันแล้วก็เห็ดบดขอนเนาะสกอย
จ้ะ
คือกันครับก็เห็ดบดขอน ก็ตระกูลเดียวกันนะเนาะสกอยเป็นเห็ดขอนคือกันครับ ที่มีแบบพันธุ์หนึ่งเนาะสกอยขายาวๆครับ เป็นเห็ดขอนขาวคือกันครับแต่ว่ายังทันออกเนาะ
แบบสันอ่อนแห้งจ้ะพี่น้องแบบสันแกงแสบแห้ง แต่ว่า ออกเป็นยามเลยเนาะปีหนึ่งออกอยู่สองรอบจ้ะ ปีกายนี่ก็ได้เก็บอยู่เนาะ
ปีกายนี่ไปพอตอนเพิ่น จนเป็นรุ่นสูบเนาะสกอย
จ้ะ
ขอนที่บ่าวนัดเคยถ่ายเบิ่งแล้วครับขอนเป็นเห็ดขายาวๆเนาะ
ตัวนั้นเป็น
ออกในออกในต้น
ต้นเชียงใหม่เนาะ
ต้นโฮมเชียงใหม่ครับเป็น เป็นงาเป็นอันนี้เพิ่นเนาะ
จ้ะ
ออกน้ำเหงาเพิ่นครับ ปีกายนี่ก็บ่แม่นเก็บเห็ดขอนขาวบ่จั่งค่อยสิได้เก็บเห็ดเผิ้งแดงชีเนาะ
จ้ะ เก็บเห็ดขอนขาวนี่แหละจ้ะพี่น้อง ก่อนเนาะ ไว้ได้เก็บเห็ดชนิดอื่นจ้ะ
เผิ้งแดงชีแล้วก็ไปเป็นเห็ดบดดินครับ
งามเลยจ้ะ กำลังอ่อนๆเลย
เห็ดสามสี่ขอนครับ บ่แม่นสามสี่ขอนเนาะสกอยหลายขอนอยู่ครับพี่น้อง หาก ขอนเล็กละน้อยเนาะ มาได้ขอนนี่ก็หลายเติบครับ มีแต่ดอกพอดีแกงครับขอนนี่ เลยเคืองตาขึ้นมาแล้วครับ ก็สิเลาะหาไปเรื่อยครับพี่น้อง ไปเบิ่งอีก สองสามขอนเนาะสกอยที่หมองเคยเก็บครับ ก็สิออกเมื่อครับพี่น้องเป็นเห็ดขอนขาวครับเห็ดบดก็ได้บ่หลายครับ ไปครับไปลุ้นไปชมกันต่อครับ ขอนนี่ก็ออกอยู่เนาะสกอยว่าแต่สิบ่ออกครับ
จ้ะ
แต่ว่าขอนนี่ซุ่มอยู่เนาะ
ตอนนี้เพิ่นอยู่ไกลขำเลยเนาะ
เพิ่นอยู่ไกลค่ำครับเพิ่นห่มนำเนาะ
จ้ะ
ห่มไม้บังพอดีครับ ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ
ครับดอกสีพื้นแน่ครับรุ่นซุปครับรุ่นนี้ ซุปหอมครับเห็ด บดขอนขาวเนาะเห็ดขอนขาวครับ เห็ดบดขอนขาวนะ
เบิ่งทีละดอกอันอันนี้เพิ่นงามแฮะ
ดอกจูมมันด้านสกอย
จ้ะขาใหญ่แฮะ
ดอกขาใหญ่อ้วนงามเลยครับ
แต่เกิดบ่หลายเนาะ
ปีกายนี่คือจังดกอยู่เนาะสกอย
จ้ะ
รอบสองบ่สิดก อันนั้นดอกน้อยเพิ่นครับดอกจูมเพิ่น
ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะขอน
ขอนก็เริ่มผุแล้วเนาะสกอย
จ้ะ
ดอกบ่สมบูรณ์ปานใดดอก
ดอกหอยเนาะ
ดอกน้อยแห้งครับ ปั่นบานเลยเนาะสกอย
จ้ะ
ดอกทื่อเลยครับ
บ่มีดอกบนอุ้ย
ทาริโตนนะครับ
คือแฮงดอก
เฮ็ด เฮ็ดนาแล้งครับ ฝนตกมาก็เศร้าไปเนาะ
จ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปเบิ่งผลงานกันกับสกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าได้ว่ามันอยู่จ้ะก็สิเป็นเห็ดขอนขาวละจ้ะพี่น้องเห็ดบดขอนก็ได้น้อยหนึงเนาะ ก็มีทั้งดอกแกงดอกซุปละจ้ะพี่น้องส่วนหลายก็สิเป็นดอกซุปจ้ะมื้อนี้ ก็ถือว่าได้ว่ามันอยู่เนาะ เพิ่นก็ขอนก็เริ่มแห้งๆจ้ะพี่น้องเห็ดก็ออกบ่ทันหลายปานใดเนาะ น่าจะได้รอรอบใหม่พุ่นละจ้ะคือสิเกิดหลายเติบอยู่จ้ะพี่น้องแต่มื้อนี้ก็ถือว่าได้ว่ามันอยู่จ้ะ ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปการมาหาอยู่หากินเนาะสกอยครับพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องมาหาเก็บเห็ดบดขอนขาวครับมันนี่ มาหาเก็บเห็ดขอนขาวก็ได้เกือบเต็มตาเนาะสกอย ก็มีทั้งดอกซุปดอกแกงครับพี่น้องส่วนหลายก็จะเป็นดอกซุปครับ
จ้า
ไปรอหาเบิ่งเห็ดบดขอนวังเสาร์นี่ครับ บ่หมานปานใดเนาะสกอยก็เลยกลับมาหาเบิ่งเห็ดบดเห็ดขอนขาวครับพี่น้องปลาลุม ก็มันมานเห็ดขอนขาวครับพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง บ่าวนัดก็มารอเบิ่งเห็ดเผิงแดงขี้ครับยังทันเห็นครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิออกบ่หรือจังใดครับ ก็ต้องรอลุ้นกันเบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้องปลาก็ เริ่มแห้งกลับมาแห้งคือเก่าเนาะสกอยฝนหยุดตกไปครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับเป็นคลิปของวันที่สองเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยนำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ก็ไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามือหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป่านอาปัญญามิไยครับ